ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพาไปดูสีสันเรือพระลำนี้กันนะครับ เป็นเรือพระของวัดสันติวรกุลอยู่ที่หมู่1ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา สีสันแบบนี้มีลำเดียวลำแรกแล้วก็วัดเดียวของสงขลาเลยครับ ที่มีแสงสีตระการตาโดดเด่นครับ และก็เป็นเรือพระที่ไม่ใช่ทรงไทยเหมือนกับเรือพระของวัดอื่นๆที่เห็นกันทั่วไป ในช่วงเทศกาลลากพระออกพรรษานะครับ เพราะว่าเป็นทรงจีนครับ มีซุ้มหลังคาแบบวัดจีนบ้านจีน ประดับโคมไฟแบบจีน และก็ยังประดับด้วยไฟแสงสีและดวงไฟกระพริบระยิบระยับบนเรือพระทั้งลำเลยครับ สวยงามตระการตาจริงๆครับ โดดเด่นสะดุดตาโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนไปจอดที่ไหนนี่ไม่มีใครที่ว่าไม่หันมามองหรอกครับ มองมาจากไกลๆ เอ๊ะ นึกว่าร้านคาราโอเกะ <laughs> แต่ว่าพอมาดูใกล้ๆ อ๋อ เบอร์ดี้เบอร์เรือพระ มีพระมีเณรคอยให้ศีลให้พร และก็ชาวบ้านที่มาทำบุญและก็กราบไหว้รูปเหมือนของหลวงปู่ทวดนะครับ ที่อยู่บนเรือพระเพื่อความเป็นสิริมงคล เรือพระของวัดสันติวรคุณลำนี้นะครับ ทางวัดจะลากออกไปให้ชาวบ้านได้ชม และก็ร่วมทำบุญกันตามพื้นที่ต่างๆ ช่วงค่ำๆนะครับ อย่างที่เมื่อคืนนี้ครับ ออกไปจอดไว้แถวๆทุ่งลุง คนมาดูกันเยอะเลยครับ ไม่เคยเห็นเรือพระแบบนี้ เรือพระวัดอื่นหลบไปครับ เห็นแค่กลางวัน แต่ว่าเรือพระวัดสันติวรคุณยิ่งมืดยิ่งชัด ยิ่งเห็นชัดเลยครับ แต่งไฟแสงสีได้ที่เลย เอาครับจะ เรือพระแบบไหนก็แล้วแต่ญาติโยมจะศรัทธานะครับ ไม่ได้ผิดอะไร เอาที่โยมเอาที่พระบายใจก็แล้วกันครับ
เอาแจกคนอื่นเอาไปแจก